สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาอั่น มื้อนี้สิพามาหยัง มื้อนี้สิพามาเบิ่งเห็ด หลังจากที่บ่ได้เบิ่งมาหลายมื้อเนาะ พี่น้อง ทางลงมามันก็ทรงอยากสิสั้นหน่อยหนึ่ง สิพามาเบิ่งเห็ด ก็เริ่มออกอยู่ ตุปุติปิอยู่เด้ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเด้อ แต่ก็ เป็นเห็ดเผิ่งขาลายเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ่งขาลาย แต่ว่ามันออกมาช่วงนี้มันก็หน้าฝนเนาะ หน้าฝนแล้วบัดทีนี้อั่น หน้าฝน อันอันโตโตธาตุทรงอยากสิหลายแหน่จั่งซี้น่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นดอกมันบ่ นี่ นี่เลย นี่ นี่เห็ดเผิ่งหวานจ้ะ เอ้ยเห็ดเผิ่งอันนี้เป็นเห็ดเผิ่งขาลายเด้อพี่น้อง เป็นเห็ดเผิ่งขาลายจ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย ถามว่ามันแซ่บบ่มันก็แซ่บอยู่เดะ เนี่ย เนี่ย มันตันดีพี่น้องเห็ดอันนี้มันตัน เห็ดมันตันเนาะ นี่จ้ะ มันเป็น เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งขาลายมันจิบ่คือเห็ดเผิ่งหวาน เห็ดเผิ่งหวานมันจิดอกใหญ่แล้วขามันสีขาว แล้วมันจิแน่นแล้วก็แซ่บ อันนี้เป็นเห็ดเผิ่งขาลาย เป็นเห็ดเผิ่งขาลาย แล้วอ่ะ เนี่ยมันจะอยู่นำป่าหญ้าจั่งซี้ แต่ว่าย่างเบิ่งมันก็สิ เฮ็ดปุลูปิลี่อยู่พี่น้อง แล้วบัดทีนี้ ข้อยเห็นหลายดอกอยู่เดะแต่ว่าข้อยยังบ่อั่น บ่นั่นเนาะ เออ ก็ถ่ายให้เบิ่งจ้า นี่ นี่ดอกน้อยมัน นี่ดอกน้อย นี่นี่ถ้ามันขึ้นมันจะตะลุขึ้นจั่งซี้พี่น้อง มันสิพ่นหญ้าขึ้นมา เนี่ย นี่ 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 นี่ดอกน้อยๆจั่งซี้เอาไปผัด แซ่บ เดี๋ยวจะให้เบิ่งดอกใหญ่ อันนี้ดอก อันนี้ดอกมันกำลังสิเริ่มใหญ่แล้ว แล้วอ่ะ มันสิบ่ค่อยทันหอยทากปานใด นี่อันนี้ดอกใหญ่มัน ใหญ่ก็บ่ถึงกับว่าใหญ่แฮง นี่ เห็นปะ นั่นอีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลยดอกนั้นเห็นปะ ดำดำ เนี่ยพี่น้อง อันนี้ อันนี้บ่เอาดอกมันทรงอยากติเฒ่าแล้ว เบิ่งดอกนี้โซ นี่ดอกนี้ก็ ดอกนี้ว่ามันเฒ่าบ่มันก็บ่เฒ่าเด้ บ่เฒ่าเด้ นี่ดอกหนึ่ง เนี่ย นี่ดอกซ้ำเนี่ยดอกซ้ำเนี่ยกำลังพอดีเนี่ย ดอกนี้ดอกนี้มันเฒ่าแล้วก็บ่เอาคือกัน บ่เอา มันเฒ่าแล้วเนาะ ย่างหาเล่นไป ย่างหาเล่นเล่น กะ เป็นทุ่งเป็นเขาเลี้ยงงัวพูนเลี้ยงงัว เขาเลี้ยงงัวพี่น้อง สวยปะ บรรยากาศสวยๆลงมาย่างหาเบิ่งเห็ดถามว่าได้บ่ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าข่อยบ่เก็บหลายข่อยเก็บแต่พอกิน ข่อยเก็บเอาแต่พอกิน คนเดียว ออกมาปั่นจักรยานเล่นก็เก็บเห็ดไปพร้อมจ้า มันกำลังขึ้นพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย กำลังขึ้น นะ ตุปุติปิเด้ มันกำลังขึ้น เห็ดผึ้งหวานจ้า เห็ดผึ้งหวาน เห็นปะ มันกำลังเกิดพี่น้อง ตุปุอยู่ พี่น้อง ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งเอาเด้อ ผู้ดา ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งเอาเด้อ ผู้ดา นี่ ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้ดา ผู้ดา ผู้ดา ยังบ่เฒ่าเด้อจ้า ยังบ่เฒ่ายังบ่เฒ่า เอ้ย คักโพดโพ โพดโพบักม่อบักแตงผู้ใดยังบ่เฒ่าเด้อนี่